กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่บรรจงนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ นม 12 ขวดค่ะ นม 20 ขวดค่ะ มาออร์แกนอยู่ไหนครับ ขอบคุณครับ เป่าก่อน เป่าก่อน เป่ายาวๆหน่อยนะครับ นานๆเลย เสียงอยู่ไหน ก็เดี๋ยวก่อนให้เป่าก่อน เป่าก่อน
เป่า
นานๆนานๆหน่อยพ่อ นั่งลงด้วย นั่งลงด้วย นั่งลงด้วย
เป่า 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 เป่าเลย เป่า เป่า
นั่น เก็บไว้ ให้พ่อด้วย อย่าเล่นนะลูก
เป่าไหมเป่าเป่าเป่า
เป่าก่อนครับเป่าเป่าก่อน เป่าก่อน
จะเป่าเอง
จะเป่าเอง
จะเป่าเองเลย
เป่ายังไง จับเมื่อกี้เห็นจับเป่าเอง
จะเป่าเอง เออเออ
พ่อให้เป่านานๆหน่อย นั่งลงน้อยนั่งลง
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงครับนั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อน
นั่งลงก่อน
นั่งลงก่อนแล้ว นั่งลงนั่งลง
พอแล้ว ไหนไหนวิ่งไปเป็นทหารเร็ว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  พ่อหันหน้ามานี้ อันดีๆลูกทำดีๆเอาทำดีทหารหน่อย เสียงด้วยเสียงเสียง
เสียง
เสียง ขอก่อนทำท่าขอก่อนขอทำไง
ขอก่อน
ขอก่อน
ขอก่อนขอ
ขอทำไง ขอ
กวัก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 
กวักปากก่อน
กวักกวักเลยกวักกวักกวักดีดีกวักดีดีกวักดีดี
นอน <laughs> อ่อนเลย
ลุกมาลุกมา
อ่อนเลย
กวักกวักเลยกวัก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 
กวักก่อน ขอก่อนนะครับขอก่อน
อ่ะขอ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 เลย ขอ ขอขอก่อนขอขอกวัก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 เลยกวัก
ขอก่อนไม่ทำไหมติดแล้วนี่
ขอขอแล้วขอ
ขอทำไงขอก่อน
ขอก่อน ขอดีดีขอดีดีขอดีดี
ขอดีดี
ขอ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  ขอขอขอ
ไปแสนค่าก่อน ขอบคุณค่ะแม่แสนขอบคุณค่ายังไง
มาก่อน ผมค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อนแม่แสนขอบคุณค่ะ
ผมค่าซื้อก่อน
ขอบคุณค่าสวย
เอา
<laughs> นอน
เห็นไหม ผมค่าซื้อก่อนนะ ผมค่าซื้อก่อน ผมค่าก่อน
จุ๊บจุ๊บพอ
ไม่เอาไม่จุ๊บไม่จุ๊บผมค่าก่อน สวัสดีค่ะดีดิ
ได้สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ผมค่าซื้อ
สวัสดีค่ะไปไหนสวัสดีค่ะ
ผมค่าซื้อก่อนแล้ว เอา ขอบคุณค่าก่อนเนี่ย ขอบคุณค่าดีๆแล้ว
ลูกจะดูดนม ให้พี่รุ่งบ้างพี่รุ่งกับ พี่น้องดวง เอาละได้เยอะแล้วให้พี่สองคน ให้พี่สองคนเลยครับ ขอบคุณค่ะหญิงดวงขอบคุณค่ะก่อน
ซ้าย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 บึดดาบึดบึดดาบึดบึดดาบึดดาบึดดาบึดบึดดาบึดสวัสดีค่ะ
สวยๆลูกสวยๆนั่งลงนั่งลงด้วยนั่งลงด้วย
ดีดี
นั่งลงยัง นั่งไม่ได้ติดพุงเหรอคะพี่รุ่ง เดี๋ยวรอพ่อ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงเหรอ นั่งลง นั่งลงเนอะ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลงก่อน
เก่งมากเลยลูก
ซ้าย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  สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ขอก่อนขอทำไงขอก่อนขอก่อน
ขอขอขอกวัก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 
ขอก่อน
รอก่อน
นั่งรอนี่แหละ หญิงดวง ไม่นั่งรอเลยพี่รุ่ง
นั่งลงเนอะ นั่งลง นั่งลงเนอะ
พี่รุ่งนั่งลงคอยแล้ว
นั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลงดีๆเด้อ นั่งลงดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆยกขายกขายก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  นั่งรอก่อน รอก่อน
ยกมือด้วยพี่รุ่งยกมือหน่อยยกมือให้หน่อย ยกมือค่ะ ยกมือด้วยค่ะพี่รุ่ง ดูหน้า กราบขอบพระคุณคุณแม่บรรจงนะคะ ที่เมตตานะคะ
ลุกเลยลุก
หมดแล้วค่ะพี่รุ่ง
ลุกเลย
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่บรรจงนะคะ
ลุกเลย
สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่บรรจงนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่บรรจงด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ